สวัสดีครับพบผมผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับผม กรณีนี้ นายกก็ยังไม่กลับนะไปยาวเลยจริงๆไปหลายวันจริงแฟนคลับนายกอิงก็น่าจะคิดถึงนะครับ แต่ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นในการติดตามผลการดำเนินการของนายกรัฐมนตรีนายกอิงเพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกโซเชียลนะครับ สมัยก่อนเราก็ต้องไปดูเฉพาะข่าว ข่าวที่รัฐบาลนำเสนอเรื่องราวของนายกเดี๋ยวนี้มันมีทั้ง Facebook YouTube TikTok เยอะแยะมากมายไปหมดเลย แล้วก็ทำก็เราก็ไม่ ไม่ ไม่เหงาไม่คิดถึงว่างั้นเถอะแต่คนที่เกลียดนายกอิงก็เห็นแล้วมันก็มัน ขยี้หัวใจเหลือเกิน นายกแม่งได้รับการต้อนรับอย่างดีเลยเว้ยไอ้พวกฝรั่ง มันมา หามันมาชักแทนมันมาแบบสุภาพนอบน้อมอ่ะมันมาพูดคุยกันไอ้ห่าไอ้พวกเราก็เกลียดนายกอิงอย่างเงี้ยนะไอ้พวกที่เกลียดนายกก็เห็นแล้วมันก็ทนไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่ทำข่าวทำคลิปออกไปด่า นายกทักษิณบ้างด่านายกอิงบ้างคือด่าไปแบบสัพเพเหระ คือสักแต่ว่าด่าไงคือการเป็นสื่อมวลชนนะผมบอกให้เขาต้องวิพากษ์วิจารณ์เว้ย วิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่ด่า แล้วก็คนฟังต้องได้ความรู้ด้วย ไอ้ไปด่าไอ้ไอ้นั่นไอ้ใครว่าไอ้ด็อกเตอร์น่ะด็อกเตอร์อานนท์หรืออะไรนะ บอกว่านายกอิง ใส่ชุดกลับหัวอะไรนี่นานมาแล้วนะเนี่ยคนระดับเป็นด็อกเตอร์แล้วเนี่ย มันยังพูดได้เท่านี้เลยอ่ะแสดงว่ามันตันกันไปหมดแล้ว ตัน ตอนนี้ก็มีคนโจมตีเรื่องเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย อ่ะว่ามันอะไรผมลองไปดูคลิปย้อนหลังกันนะครับผมว่าตั้งแต่นายกอิงเนี่ยยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแค่เป็นหัวหน้าพรรค ไม่ใช่หัวหน้าพรรคด้วยหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยหรือหัวหน้าพรรคเนี่ยแหละนะ แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ ก่อนนะ ในช่วงหาเสียงหลังจากที่รับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีวันแรก ก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เรียกคอรมอ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาสั่งการ เพราะว่ากรณี พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นกรณีเซอร์ไพรส์ไม่ได้เป็นกรณีที่จะทำให้รัฐบาลต้องตื่นเต้นรัฐบาลรู้มาก่อนแล้วแล้วก็เตรียมการมาก่อนแล้ว แต่ฝุ่นมันก็คือฝุ่นแหละครับเตรียมการดีอย่างไร มันก็ไม่ได้จะจัดการไปได้ทั้งหมด นี่ถ้าไม่ได้เตรียมการมาก่อนมันจะยิ่งแย่กว่านี้ แย่กว่านี้มากๆหลังจากที่เตรียมการมาอย่างดีแล้วแจกแจงรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ตอนรับตำแหน่งวันแรกเลยนะ วันแรกๆเอางี้สิอาจจะไม่ได้วันแรกเลย แล้วก็เกิดเหตุ พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้น ท่านก็สั่งการ ประชุมเลยนะสั่งการลงมาที่ประเทศไทยเนี่ย สั่งการข้อแรกนะครับก็คือขอให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยแหละขอความร่วมมือกับภาครัฐภาคเอกชน อันไหนทำ work for home ได้ก็ทำเพื่อจะได้ไม่ต้องมีการเดินทาง ใช่ป่ะ แล้วถ้ามีการเดินทาง ก็ให้ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยไปดูแล ไปดูแล เรื่อง ไอ้รถรถไฟฟ้าเรื่องรถเมล์เนี่ยให้คนเนี่ยนั่งฟรี นั่งฟรีเจ็ดวันเนี่ย คือเพื่อที่จะคนก็ไม่ต้องขับรถไปทำงาน ไปนั่งรถไฟฟ้าหรือไปนั่งรถเมล์ฟรี ฟรีด้วยนะ เจ็ดวัน เริ่มแล้วนะ และฟรีเจ็ดวันที่ทำไงรัฐมนตรีก็สั่งการไปที่ไอ้รถไฟฟ้าไปที่รถเมล์ไอ้เจ็ดวัน ที่ฟรีเนี่ยเดี๋ยวรัฐจะเยียวยาให้แต่เยียวยาในกรณี ราคาเจ็ดวัน เจ็ดวันที่ผ่านมาก็มาเยียวเพราะคนเจ็ดวันเนี่ยมันคนตั้งเยอะมากๆแต่รัฐบาลให้แค่เจ็ดวันนะอันนั้นกรณีที่หนึ่ง <coughs> ที่สั่งการมานะ กรณีหนึ่ง กรณีที่สองก็ติดต่อกับ อธิบดีกรมฝนหลวง ก็ไปดูซิว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถ ทำฝนเทียมได้ก็ทำไปเฝ้าสังเกตการณ์เนี่ยไม่ใช่จะทำฝนหลวงอย่างเดียวคนก็ไปโจมตีว่าจะฝนหลวงฝนหลวงฝนหลวงไม่ใช่ ก็ไปสังเกตการณ์ถ้าไหนทำได้ก็ทำมันก็จะสามารถคลี่คลายได้ ไม่มากก็น้อยเอาอย่างนั้นดีกว่า ข้อที่สามก็คือให้กระทรวงทรัพย์เนี่ย ไปตรวจสอบอย่างเคร่งครัด ไอ้ไปเผาเผาป่าเผาอ้อยเผาอะไรแล้วดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเลย นะ อันที่สี่ก็คือให้กระทรวงดิจิตอลเนี่ย ทำแอปทำอะไรเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องกับ ไฟป่าเรื่องอะไรพวกนี้นะแล้วข้อที่หกก็ ไม่ได้สั่งการนะเว้ยขอความร่วมมือกับผู้ว่าชัชชาติตอนนี้ผู้ว่าชัชชาติก็โดนด่านะ ขอความร่วมมือให้กวดขันเกี่ยวกับสิ่งก่อการก่อสร้างเนี่ยต้องคุม คุมสแลนคุมอะไร นะแต่จริงๆผู้ว่าชัชชาติเขาก็ทำอยู่แล้วล่ะ อันที่หกก็คือให้ตำรวจ กวดขัน ไอ้พวกควันดำทั้งหลายแหละ นะครับที่สั่งที่สั่งการมา แล้วยังมีอะไรเสริมเติมแต่งอีกไหมผมบอกให้นะพวกที่เกลียดนายกอิงถ้าเกิดมีความรู้นะ ไม่ใช่ด่าอย่างเดียวนะก็ช่วยบอกหน่อยบอกนายกนายกเขาอาจจะได้ดูคลิป แล้วเขาอาจจะทำตามไม่ใช่ด่าแม่งอย่างเดียวด่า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 แล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันไม่ใช่เพิ่งมามีตอนนี้นะเว้ยมันมีมาตั้งนานแล้วที่เชียงใหม่อ่ะ ทำกันมาเป็นปีแล้วยังทำไม่สำเร็จเลยมันเป็นเรื่องยาก มันเป็นเรื่องยากไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะเว้ยทั่วโลกเลยทีเดียว นั่นแหละ เขาทำได้ขนาดนี้เขาก็โอเคแล้วเปล่าวะ จะเอาอะไรอีกวะ อ่ะจะเอาอะไรกับนายกอีกวะ คือทำงานเนี่ยแม่งไม่กี่เดือนนะโอ้โหทำแบบหามรุ่งหามค่ำทำแบบน่าน่าจะเจ็บป่วยน่าจะเหนื่อยนะ น่าจะทรุดนะดูแลร่างกายแต่ก็ยังดีหน่อยที่ยังเด็กอยู่ อายุยังไม่มากถ้าเป็นคนแก่นะ เป็นแบบนายกคนก่อนๆคนแก่แล้วทำงานอย่างนี้ไม่ได้หรอก ไม่ได้ทำงานอย่างนี้ตายห่าแน่พวกรัฐมนตรีจะทำงานสู้นายกไหวเปล่า รัฐมนตรีหลายคนก็แก่ๆทั้งนั้นละ หกสิบอัพทั้งนั้นละ <coughs> พูดถึงร่างกายนะ จะสู้นายกไหวหรือเปล่า ก็เท่านั้น ครับผม ก็นั่นคือสิ่งที่ ก็ต้องให้กำลังใจนายกนะ แล้วผมถามหน่อยว่าก็โจมตีกันจังเลยถ้าเกิดว่า นายกไม่ได้เป็นเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรหรือเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดเสียชีวิตหรืออะไรปุ๊บ เราต้องการให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีวะ เอามาแช่งมาเอาหัวหน้า พรรคประชาชนมาเป็นนายกรัฐมนตรีมา เอามาอันนี้ก็ดูแล้วก็โอเคนะเว้ย พวกมึงก็ไม่เอากันอีกอ่ะ ไม่เอา คือสลิ่มไม่เกลียดเพื่อไทยเกลียดประชาชนน่ะเกลียดพรรคเพื่อไทยเกลียดพรรคประชาชนน่ะ แล้วมันไม่เอาก็ไม่มีสองพรรคเนี่ยที่จะมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีพรรคอื่นก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว ก็อาจจะมีพรรคภูมิใจไทยพวกมึงเอาไหมก็ไม่เอาอีกอ่ะ แล้วจะเอาใครวะ เจ้าใครไปเป็นนายกรัฐมนตรีพวกมึงก็ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเลยหรือไม่ก็ไปอยู่กับหมอรงเดชกิจวิกรม นะไปแห่ไปอยู่เลยไปสมัครเลยทั้งหมดเลย อาจารย์แก้วสรรอาจารย์เจต ไอ้ด็อกเตอร์เสรี ศรีโรจน์ ใครอีกวะ สุทธิชัยหยุ่นสมเกียรติอ่อนวิมล พวกเนี้ยไปอยู่พรรค ไทยภักดีเปล่าวะเออของหมอลงให้หมดเลย ไปอยู่เลยไปอยู่กันให้เต็ม steam ไปเลย นะจตุพรพรหมพันธ์ทนายนกเขา กลุ่มคปท มาริกา อัญชลี กนกธีระ เนี่ยไปอยู่กันให้หมดเลย เออจริง ก็อาจจะได้นะเว้ยก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะอาจจะมีคนไปสมัครอย่างน้อยปาร์ตี้ลิสต์อ่ะก็อาจจะได้นะเว้ย ถ้าระดมกำลังอย่างเงี้ย จะได้มากได้น้อยก็ไม่เป็นไรอาจจะได้ถล่มทลายก็ได้นะเว้ย ก็ไม่ก็ไม่รู้ก็ได้ไปทำงานในสภาไง คือการแก้ปัญหาประเทศชาติมันต้องแก้ปัญหาในสภามันต้องแก้ปัญหาในระบอบประชาธิปไตย เข้าใจป่ะ ผมขอบคุณนะขอบคุณรอง รองหรือ ผู้ช่วยวะอาจารย์สุขุมนวลสกุลขอบคุณนะ ที่กล้ามาเบรกอาจารย์เจต ว่าเกิดว่าถ้าประเทศไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอาจารย์เจตไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้หรอก ไม่มีสิทธิ์หรอก ไม่มีสิทธิ์มาเฮลเฮลอย่างนี้หรอกโอ้โหเนี่ยมันเป็นคำพูดที่แบบเตือนสติดีแล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลเลยคนอย่างนี้ดิเว้ยกล้าเว้ย มันต้องกล้าอย่างนี้สิเว้ยอาจารย์สุขุมนวลสกุลไม่ใช่แม่งไม่เอ่ยชื่อจะพูดถึงใครก็เอ่ยชื่อเขาหน่อย จะไปกลัวอะไรวะ พูดเพื่อที่ติติงพูดที่ให้บ้านเมืองแม่งดีขึ้นแต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ดี ใครมาเตือนผมผมก็ฟังนะ ใครจะไปตรัสรู้หมดมาเราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าใช่ป่ะ อาจารย์สุขุมนวลสกุลเราพูดดีมากๆดีจริงๆในกรณีนี้ หลายคนบอกสื่อมวลชนโดนครอบงำอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังโอ้โหถ้าโดนครอบงำนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มึงไม่มีสิทธิ์พูด มึงไม่มีสิทธิ์มาต้อนเจ้ามึงมึงไม่มีสิทธิ์มาเขี่ยบอลให้คนด่ารัฐบาลถึงขนาดนี้หรอก ไม่มีหรอก ไม่มี ไม่มีเอาจริง ไม่มีสิทธิ์หรอก อ่ะมัน สื่อมวลชนแม่งด่านายกได้ทุกวันเงี้ย อัญชลีด่านายกได้ทุกวันเนี้ย มาริกาด่านายกได้ทุกวันอย่างเงี้ย กนกธีระแม่งแซวนายกได้ทุกวันอย่างเงี้ย ไอ้งี้สื่อมวลชนแม่งมัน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 โดนกำจัดสิทธิ์เหรอวะมันโดนครอบงำเหรอวะมันจริงเหรอวะ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ โอเค อันนั้นก็คุยเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ให้กำลังใจนายกนะครับและให้กำลังใจรัฐมนตรีทั้งหลายก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วกัน กรณีของติ๊กชีโร่นี่ครับ <coughs> ที่มันมีข่าวมาหลายวันแล้ว ผมก็อยากไม่อยากจะปล่อยผ่านอยากจะพูดถึงที่ติ๊กชีโร่เมาเมาแล้วขับแล้วก็ไปขับขับรถชน เด็กตายตอนแรกตายคนเดียวตอนนี้ก็ตายสองคน ก็ไม่เป็นไรเขาก็ยอมรับผิดชอบแต่มันเป็นปัญหาเรื่องการเยียวยา คือสุดท้ายนะเดี๋ยวเริ่มแรกก็ ก็พอชนปุ๊บก็คุยกันเรียบร้อย ทางติ๊ก ติ๊กชีโร่ก็ ก็ให้เงินเบื้องต้นไปแสนหนึ่ง แล้วก็ งานศพ ก็อีกเจ็ดเจ็ดหมื่นประมาณเนี้ยติ๊กก็ออกไปนะ หลังจากนั้นก็มีคุยกันเรื่องเยียวยาก็ตกลงกันที่เก้าล้านเพราะว่าตอนนั้น เสียชีวิตคนเดียว อีกคนยังไม่เสียก็ตกลงเก้าล้าน แล้วก็มีได้เงิน กับประกันอีก แล้วก็ติ๊กก็จ่ายไปอีกประกันห้าแสนติ๊กก็จ่ายไปอีกสี่แสนรวมแล้วก็เก้าแสนกว่าบาททำนองนี้ เสร็จปุ๊บตอนแรกก็คุยกันที่ คือเรียกร้องมาเก้าล้านติ๊กเขาก็ มีสี่ห้าล้านบาท เสร็จปุ๊บ แล้วก่อนที่ ลูกจะเสียชีวิตหรือเสียชีวิตไปแล้วไม่รู้อีกคนหนึ่งนะก็ตกลงเป็นที่ยี่สิบสี่ล้าน ติ๊กชิโร่บอกมีปัญญาใช้แค่สี่ห้าล้าน แล้วก็มีที่ดินไม่รู้รวมที่ดินมีที่ดินแปลงหนึ่งก็ขายได้สี่ห้าล้านก็จะขายที่เนี่ยให้หรือถ้าขายไม่ได้ก็ก็ยกที่ดินให้ก็ราคาสี่ห้าล้าน ติ๊กก็สู้ประมาณเนี้ยสี่ห้าล้าน ไอ้ยี่สิบสี่ล้าน เขาไม่มีหรือมีเขาก็ไม่ให้ก็ว่ากันไป เอาผมจะพูดประเด็นนี้ก็คือว่าสรุปแล้วนี่คือการเยียวยา ติ๊กจะจ่ายกี่ล้านก็ตามหรือจะจ่ายสิบสี่ล้านก็ตามมันก็มันก็มีผลทางคดีทางศาลไหมมี แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะพ้นผิดอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ศาลพิจารณากรณีที่ผู้เสียหายยินยอม ติ๊กจ่ายไปศาลท่านก็จะเมตตา อาจจะไม่ติดคุกติดตารางก็ได้ นะ แต่พอมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นอะไรผมคิดถึงใครรู้ป่ะครับ คิดถึงคนที่โดนรถชนตายอ่ะ แล้วไอ้คนชนเนี่ยแม่งเป็นคนจนนะ จะแดกยังไม่มีเลยอ่ะ แล้วก็เสือกเมาเมาหรือไม่เมาก็ไม่รู้ไปขับชนคนตายอ่ะ ไอ้คนตายไม่ได้อะไรสักบาทเลย จริง อย่างกรณีอยู่วิทยา ที่ไปขับชนตำรวจตายนะนั่นแหละ ไอ้ญาติของตำรวจก็ได้ไปเยอะนะได้ไปหลายล้านเหมือนกัน แต่ถ้า ไปเจอไอ้คนที่แม่งไม่มีกินไม่มีตังค์ ยอมติดคุกว่างั้นก็ไม่ได้สักบาทหนึ่ง นั่นแหละเวลาผมข้ามถนนผมถึงบอกพรรคพวกเสมอว่าข้ามถนนมึงก็ข้าม เวลาจะตัดหน้าก็ตัดหน้ารถเบนซ์ตัดหน้ารถบีเอ็ม อย่าไปตัดหน้ารถเก่าๆรถกระจอกกระจอกนะเดี๋ยวมันชนมามึง ไม่ได้การเยียวยานะถ้าเบนซ์บีเอ็มเนี่ยอาจจะได้เยียวยาเป็นล้านก็ได้ <coughs> กรณีอย่างนี้ครับ <coughs> เดี๋ยวผมไม่รู้หรอกใครผิดใครถูกผมไม่รู้หรอก อันนั้นเอามันมีการโต้คารมกันว่า ก็ญาติ ไม่ใช่พ่อแม่เด็กที่ตายนะญาติ ก็เหมือนกับว่าติ๊กจะจ่ายแค่สามสี่ล้านญาติก็บอกว่า ให้ไปขับรถลูกติ๊กตายไหมแล้วเขาจะกองมาให้สามล้าน มึงมีเงินสามล้านจริงหรือเปล่าวะไอ้คนที่พูดอ่ะ <laughs> มีจริงป่ะพูดไปด้วยอารมณ์พูดไป คือมึงก็ต่อรองกันด้วยเรื่องเงินนะเนาะ นะ ต่อรองกันด้วยเรื่องเงิน นะ และเด็กก็เสียชีวิตไปแล้วมันไม่คุ้มหรอกอย่าว่าแต่ยี่สิบสี่ล้านเลย ร้อยล้านพันล้านมันก็ไม่คุ้มหรอก แต่ เด็กตายไปแล้วไง ใช่ปะ แล้วมาทะเลาะกันเรื่องเงิน มันก็ดูไม่ดีเปล่า นะ หรือเป็นไงก็ไม่เป็นไรหรอกก็ติ๊กก็มีสี่ห้าล้านก็ ชดใช้ไปสี่ห้าล้านแล้วก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมายก็แล้วกันนะติ๊กชีโร่ แต่ภาพมันก็ต้องติดตาไปจนวันตายนะครับคนขับรถชนคนตายนะ เราขับรถ ชนหมาตาย เรายังใจคอไม่ดีเลยอะนะนี่ขับชนคนตายอ่ะมันก็ ก็เป็นเวรกรรมแต่ถ้าติ๊กมีให้ก็เอาก็เอาคนละครึ่งแล้วกันเขาเรียกยี่สิบสี่ล้านให้ไปสักสิบล้านสิบสองล้านก็จบจบกันไป นะ โอเค นะครับนั่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องติ๊กชีโร่นะครับ สมรักคำสิงห์ครับ วีรบุรุษโอลิมปิก ติดคุกสองปีสิบสามเดือนกี่วันก็ไม่รู้ ผมเคยเขียนบทความนะ เขียนบทความนานแล้วนะน่าจะเป็นสิบปีแล้วนะ ว่า ทำไมคนเหล่านี้คือวีรบุรุษ คนที่ไปชก ไปชกมวยหรือไปเล่นกีฬาอะไรก็ตามแล้วก็ได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงกลายเป็นวีรบุรุษของประเทศไทย ไม่ได้ไปด้อยค่าเขานะเขาสมควรได้รับการยกย่องอยู่แล้ว จริงเขาไปสร้างชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกหรือเป็นแชมป์โลกแชมป์มวยโลกแชมป์อะไรทั้งหลายแหละควรจะได้รับการยกย่องอยู่แล้วแต่ผมติงว่าเขาไม่ใช่วีรบุรุษ คำว่าวีรบุรุษต้องสละชีพเพื่อชาติ ต้องทำอะไรเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินอะไรทำนองนี้ถึงจะเป็นวีรบุรุษ ไอ้คำนี้ผมว่ามันไม่น่าจะใช่เพราะว่าการที่เป็นนักกีฬา หนึ่ง ทำเพื่อตัวเอง เป็นนักกีฬาทีมชาติก็มีรายได้ มีรายได้มีเบี้ยเลี้ยงมีค่าที่พักมีเงินเดือน แล้วพอได้เหรียญมาก็มีเงินอัดฉีดอีกก็รวยกันไปเลย แล้วสิ่งที่ผลพลอยได้ก็คือประเทศชาติได้ชื่อเสียง ไม่ใช่วีรบุรุษ อ่ะที่จริงไม่ใช่วีรบุรุษ มาถึงสมรักคำสิงห์คือนักมวยอะผมรู้ผมอยู่ในวงการมวย ผมอยู่ค่ายมวยมาตั้งแต่เด็กๆผมรู้ว่าความอัดอั้นตันใจของนักมวย คือชีวิตนักมวยอะนะ มันเป็นชีวิตที่โดนสาป คือช่วงเวลาช่วงหนึ่งของชีวิตหายไป ถ้าเกิดเริ่มชกมวยตั้งแต่เด็กๆก็อยู่ในกรอบ จะกินจะแดกจะอะไรก็ไม่ได้เต็มที่ต้องทำน้ำหนักคุมน้ำหนัก ซ้อมซ้อมทุกวัน ซ้อมเช้าซ้อมเย็นซ้อมเช้าซ้อมเย็นซ้อมทุกวันจะได้พักก็ต่อเมื่อต่อยเสร็จก็ได้พักวันสองวันเท่านั้นเอง พอต่อยเสร็จพักก็ร่างกายบอบช้ำหมดเลยต้องกินยาถ่ายรีดออกแล้วก็ต้องนวด อยู่อย่างนี้ เป็นห้าปีสิบปีกว่าจะประสบความสำเร็จ ได้เป็นเหรียญทองได้เป็นแชมป์ได้เป็นอะไร อยู่พอ แขวนนวม แขวนนวมก็ได้ก็เข้าสู่วงจร วงจรอุบาท วงจรแดกเหล้าฟังเพลงจีบนักร้อง อะไรทำนองนี้เข้าไปไหนก็โอ้แชมป์มาพิธีกรประกาศเอาวันนี้แชมป์โลกมาแชมป์อะไรมาโอ้ก็นั่งมาก็มีผู้หญิงล้อมรอบเต็มไปหมดเลย และการที่เป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือนักร้องนักแสดงอะไรเนี่ยก็จะมีผู้หญิงเนี่ย มาตอม มาตอมบางคน มาเคาะประตูให้เอาเลยก็มีนะ นักร้องลูกทุ่งเพื่อนผมเนี่ยตายหาไปแล้ว มาเคาะประตูให้เอาก็ยังมีเอาฟรีๆอย่างนี้ครับมันก็อยู่ในแวดวงแบบนี้มันก็เลยทำให้ ชีวิตนักมวยอะตอนจบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ สมรักคำสิงห์ก็เช่นกันสมรักคำสิงห์เป็นคนเที่ยวมาชอบเที่ยว แล้วเขาก็คงไม่ได้คิดจะไปข่มขืนหรอกนะ ถ้าคิดจะข่มขืนก็คงจะข่มขืนได้ไปแล้วล่ะ แต่มันเหตุการณ์มันก็ไม่รู้ศาลตัดสินว่างั้นนะก็คือพยายาม พยายามจะข่มขืนเด็กอายุสิบเจ็ด ก็เลยติดคุกสองปีสิบสามเดือนตอนนี้ก็อุทธรณ์ อุทธรณ์ฎีกาแต่ก็ดูแล้วก็รอดยากว่ะ ดูแล้วถ้าศาลชั้นต้นตัดสินอย่างนี้เพราะมันมีมูลเหตุมี มีการข่มขืนจริงมีบาดแผลจริงมีอะไรจริงมันก็เลยรอดยาก ความเป็นวีรบุรุษ เหรียญทองก็อาจจะได้รับความเมตตาปราณีจากศาลลดโทษให้ นั่นแหละครับ ไอ้คุยเรื่องนี้ก็มันก็คนทำผิดก็ต้องโดนรับโทษแหละครับแต่มันเป็นเรื่องที่ ควรจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ของหลายคนบางคนก็มาเสียคนตอนแก่นะครับ แล้วก็เรื่องเด็กๆบางทีเด็กนะมันมันโตอะ มันไม่เหมือนเด็กอายุสิบเจ็ดไงบางทีมันเป็นสาวแล้วเราก็ไม่รู้ไง แล้วเสือกพลาดไปเอามัน เราไม่ได้ขอดูบัตรประชาชนเนี่ยตอนนั้นมัน ความหงี่มันก็ไม่ปราณีใครอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็มีหลายคนที่ต้องติดคุกติดตารางในเรื่องแบบนี้ตอนแก่ มันไม่ควรไม่ควรเลย จริงๆนะครับผมนั่นคือเรื่องของสมรักคำขีดสิงแต่ก็ได้ประกันตัวออกมา ก็เดี๋ยวก็ได้สู้คดีกันต่อไป นะครับผม ก็อุทธรณ์ก็ว่ากันไป ก็อีกนานครับอีกหลายปีกว่าจะจบแต่ก็ไม่มีความสุขหรอกนะ แล้วก็อย่าบอกสมรักคำสิงว่าก็ต้องทำใจนะอย่าไปคิดสั้นอย่าไปคิดอะไรก็ใช้ชีวิตทำความดีให้เยอะๆทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ให้เยอะๆนะ แล้วก็อย่าไปพูดเรื่องนี้อย่าไปด่าเด็กอย่าไปอะไรอย่าไปเรียกร้องความเป็นธรรมอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่ผิดอย่านิ่งๆเงียบๆนิ่งแบบสงบความ เคลื่อนไหวดี ที่สุด นะครับผม อ่า ก็หมดละ เรื่องที่อยากจะเล่าอยากจะพูดให้ฟังก็หมดละ นะครับผมเดี๋ยวก็ดูต่อไปว่ามีข่าวมีข่าวมีอะไรที่น่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟังแต่เน้นข่าวการเมืองนะครับ ไอ้ข่าวพวกนี้ก็เป็นข่าวแบบข่าวแถมนะครับ ปลาซิวปลาสร้อยแต่จะเน้นข่าวการเมือง นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะมี รัฐบาลจะทำอะไรขึ้นอันสิ่งไหนที่ ไม่โอเคนะผมก็จะทักท้วงรัฐบาลก็แล้วกัน นะครับผม วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด มกราคมก็จะไปขึ้นศาลอาญา รัชดาครับคดีของ ของหมอวรงค์เดชกิจวิกรม นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมงานจะเปิดตัว Pocket Book ที่ผมเขียนเอง ชื่อว่าจริงๆผมเขียนมาหลายเล่มแต่ตอนนี้ผมผมเอาเล่มที่ไม่ได้รับความนิยมไม่เอาแล้ว คือเล่มแรกที่ได้รับความนิยมก็คือ ปรัชญาของกิจอันนี้ครับผมสามารถเอาเงินที่ขายได้ไปซื้อรถเข็นรถโยกได้ห้าคันให้กับคนพิการ เล่มที่สองก็คือเมื่อคุณต้องพูดนะครับผม เราเล่มที่สามก็คือคาถาตำราพลิกชีวิตเล่มนี้เป็นเล่มที่สี่ครับ จริงๆเป็นเล่มที่ห้าแต่เล่มที่สี่เสร็จก่อนเล่มที่ เล่มที่ สี่ก็เลยกลายเป็นเล่มที่ห้าคือธรรมะสไตล์กิจยังไม่เสร็จแต่ บางมัดคลองตัน <coughs> นักเลง ใจบุญขวัญใจ คนจนก็เสร็จก่อนนะครับจะเปิดตัววันที่สี่กุมภาพันธ์นี้ที่โรงแรมพิษณุโลกออคิด นะครับผม พิษณุโลกครับ เดี๋ยวก็จะส่งข่าวไปแล้วกันมีจำหน่ายนะครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนกิจโพสต์ชาแนล ช่วยเหลือ คนยากไร้คนพิการและก็หมาจรจัดนะครับผม นะ ยิงการกันมาได้นะครับ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ขอบคุณครับขอให้มีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี